สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเยี่ยมยายนะคะ อัปเดตอาการของยายวันนี้ ยายรู้สึกยังไงคะวันนี้
เออ
รู้สึกดีไหม รู้สึกดี กินข้าวกินน้ำอยู่ อืม ทองคำกำลังป้อนนะคะ ลูกสาว แล้วก็ลูกเขยคุณมาตินก็มาเยี่ยม เห็นบอกว่าเดินด้วยเหรอ
เดินแล้ว
ปาดเก่งเก่งเก่ง
เดินโค้งไปคุณอ่ะ
นั่นล่ะ
เดินได้ก็ไปเกี่ยวหญ้าได้ตัวสะ
เออ
ไม่บ่ไปเก็บเห็ดแทดแต่เห็ดแทดออกเด้
เก็บเห็ด
โจ้ไปหนองคู
แม่
หนองคูไป
ของอียุเส้นก็เก็บไว้
อืม
เพื่อน
เอาใส่นี่นะเพิ่น
แกถุงให้แม่แม่กินมาเบิด
เอาให้เขาใส่ก่อนมานี่ให้เขาใส่ก่อนเอาไป
พวกหมู่นี้บ่มีปัญหา
ไปใส่อยู่
เอาใส่
ดอก
ถ้าเจอเขามาเออเอาไปนี่พูดมาถ้าเจอเขามาถ้าเจอบ่มาก็แล้วกัน
สิใส่อยู่เอาใส่ที่ล่ะ อืม
เอามึงเบิดเจ๊
อ๋อ
หาบักที่พวงมันมีปัญหา
เอาให้พ่อน้ำแน่
อืม
มันเป็นคน
เอาไปทำไม
มักยอง
เออบ่มีดอกมันมีใบหนึ่งอยู่มันมีสองใบ
นี่ล่ะ ป้าด
เป็น
ย่างแม่เอาย่างแม่
ย่างได้เด้อบ่เนี่ยเก่ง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 
สั่นแล้วบ่มาเบิ่งแลน
ป้าดแล่นอีกก็ได้ตัวนี่
แลนแลนแลน
ฮะแล่นอีกก็ได้
ไปเอาแนวตีขามาให้จับ
เนาะ
มาเบิ่งแลนจักเม็ดเว้ย
แม่น ผู้ใดมีฮะบ้านเฮา
ยึดลงอนามัย
อนามัยติอืม
เพิ่นเรียนมัน
ของคนยี่มัวกับมีว่าแม่นเถอะ
บ่เอาให้เพิ่นอยู่
อืมเก่งเก่งเก่ง
บ่เอาไว้ อันเศร้าป่วยแล้วอันนี้ถิ่มไปเขาเราจากไปอยู่ใส่ว่าบ่คิดอาจ
เอาผู้ใด
ไอ้หล่ามาถือให้ยังป่ะเนี่ย
เอาไปถิ่ม ให้บ่คิดอาจไปบ่คิดอาจนั่นบ่คิดอาจก็บ่ใส่ดอกเอาไปใส่
แป๊บนึง
กระดาษสู้ๆคือพอไปเอาเอง
อืม อืมกินเยอะๆเดี๋ยวก็หาย เก่งเก่งเมื่อคืนนี่ฝนตกได้ยินเสียงฝนบ่เมื่อเช้าเนี่ย
มือ มือเศร้าแห้งๆค่ะ
ได้ยิน
ได้ยินเห็นบ่
เอาจะนั่งโดนแล้วเอานอนแล้ว
อืม
แม่ปลุกเขาตาดึกๆแม่
บัวเราอยากดูเอง
ปล่อยน้องหา
เลยซ้อมเบิ่งเจ้าของ
เออ
อืม
เป็นสีเบาๆก็เก่าปวดหัวก็บ่ปวดหลาย
ก็หายหายเออ
สิถูอยู่เด้อนี่อันเหยียบปูนขาวนะมาใส่นะ
บาดนี้
มาตินอ่ะ
แม่เลยมานั่งเบิ่ง
เหยียบครัวนะมาใส่นะ
Dishes come and him cook make it say hello to Pookie okay
โอ้
Yes go say hello to them okay
แม่เลยมานั่งเบิ่ง
เก่งเก่งเก่ง
นะ
เก่งเก่ง
บ่แม่นนั่งเบิ่งดอกนอนเบิ่ง
เป็น ไปอยู่ใกล้ๆยายไป
โดนเติบเลยปลุกเขา
อืมมานั่งใกล้ๆยาย ลุกขึ้นมานะ
อันละแนวใดจะเฝ้าขนมาให้แม่กิน
เงยหน้าขึ้นนะ ยิ้มยิ้มยิ้ม โอเค
ให้มันหายดีๆกัน
กินบ้างเล็กบ้างน้อย
แม่นแม่นแม่น
อืม
มันนอนเฝ้า
อร่อยไหม ข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยไหมมาติน You go to say hello to Pookie ปะ
เออ
อืม
คันแม่นเขาอ่อนสิแซ่บอยู่
เขาบอกเขาแข็งนิดนึง
อ๋อแต่
ค่ะคุณยายก็ดีขึ้นบอกว่าดีขึ้นนะคะ อืมโอเค
เอาถ่ายแม่
ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะวันนี้วันที่ยี่สิบสาม
บักลาไปเอาน้ำไม่พ่อใหญ่
ยี่สิบสามพฤษภาคมนะคะ ค่ะอัปเดตอาการคุณยายวันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสคุยเก่งบอกว่าไปเดินเนาะ
แก้มเอ้ยน้ำไม่พ่อใหญ่
ลูกชายพยุงพยุง พยุงพยุงเดินเดี๋ยวก็แข็งแรงทานข้าวก็ได้ดื่มน้ำก็ได้
ใจผู้นั้นไปเอาผักไปผู้นี้ไปเอาผัก
ขอบคุณค่ะ